พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญ เชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อ คราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอ คราวแพ้ก็ไม่ท้อ กัดฟันทน กีฬา กีฬาเป็นยาวิเศษ กีฬา กีฬาเป็นยาวิเศษ แก้กองกิเลส ทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตนเล่นกีฬาสากลตะละลา ร่วมใจกีฬาวันครูบ้านผือ รับมือนามกลุ่มลุ่มน้ำมง ชมยงอยู่กลุ่มโนนทองหายโศก โยกซ้ายโยกขวาสาวหนุ่มกลุ่มมัธยม เชยชมชมเชยกลุ่มภูพระบาท กลุ่มมหาธาตุเจดีย์พร้อมใจสืบสาน กลุ่มบ้านผือสุดเท่เจ้าภาพแสนดี ร่างกายกำยำล้ำเลิศ กล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหน แข็งแรงทรหดอดทน ว่องไวไม่ย่นระยอใคร กีฬา กีฬาเป็นยาวิเศษ กีฬา กีฬาเป็นยาวิเศษ แก้กองกิเลส ทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตนเล่นกีฬาสากลตาลาลากลตาลาลารวมใจกีฬาวันครูบ้านผือ ระบือนามกลุ่มลุ่มน้ำมองชมยงอยู่กลุ่มโนนทองหายโศกโยกซ้าย โยกขวาสาวหนุ่มกลุ่มมัธยม เชยชมชมเชยกลุ่มภูพระบาท กลุ่มมหาธาตุเจดีย์พร้อมใจสืบสาน กลุ่มบ้านผือสุดเท่เจ้าภาพแสนดี
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญ เชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นยอ คราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอ คราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ แก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตนเล่นกีฬาสากลตาลาลารวมใจกีฬาวันครูบ้านผือระบือนามกลุ่มลุ่มน้ำมงชมยงยุคลุ่มโนนทองหายโศกโยกซ้ายโยกขวาสาวหนุ่มกลุ่มมัธยมเชยชมชมเชยกลุ่มภูพระบาทกลุ่มมหาธาตุเจดีย์พร้อมใจสืบสานกลุ่มบ้านผือสุดเท่เจ้าภาพแสนดี ร่างกายกำยำลำเลือ กล้ามเนื้อก็เกิดทุกแห่งหน แข็งแรงทรหดอดทน ว่องไวไม่ย่นระโยกไร กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ แก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคนผลของการฝึกตนเล่นกีฬาสากลตาลาลา รวมใจกีฬาวันครูบ้านผือระบือนามกลุ่มลุ่มน้ำมองชมยงอยู่กลุ่มโนนทองหายโซโยกซ้ายโยกขวาสาวหนุ่มกลุ่มมัธยมเชยชมชมเชยกลุ่มผู้พระบาท กลุ่มมหาธาตุเจดีย์พร้อมใจสืบสานกลุ่มบ้านผือสุดเทเจ้าภาพแสนดี พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญ เชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อ คราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอ คราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ แก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตนเล่นกีฬาสากลตาลาลา รวมใจกีฬาวันครูบาดพือราเพื่อนามกลุ่มลุ่มน้ำมงเชิมยงอยู่กลุ่มโนนทองหายโศกโยกซ้ายโยกขวาสาวหนุ่มกลุ่มมัธยมเชยชมชมเชยกลุ่มผู้พระบาทกลุ่มมหาธาตุเจดีย์พร้อมใจสืบสานกลุ่มบ้านพือสุเท เจ้าภาพแสนดี ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรง
พงวิชา รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์ค่ะ และตามด้วยวงดุริยางค์โรงเรียนบริบาลภูมิเขตนะคะอำนวย การแสดงโดย
ครับผมอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการนิพารัตน์อินทนามครับ
และครูผู้ฝึกซ้อมนะคะ คุณครูวิภาวดีเพิ่มอาราม คุณครูโรงเรียนบริบาลภูมิเขตค่ะ
ครับผมแล้วก็กลุ่มแรกนะครับที่เข้ามานะครับถึงสนามแล้วเป็นกลุ่ม ลุ่มน้ำโมงนะครับ
ขบวนพาเหรดกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนลุ่มน้ำโมง ผู้ถือป้ายกลุ่ม นางสาวรัตนาพรธรรมอาภาสกุล นางสาวภูนพินภูลพรหม ตามด้วยผู้ถือธงกลุ่ม นายเดชามงคลมะไฟ ผู้ถือธงชาติ นายเศรษฐชัยสายพรหม พานพุ่ม
ครับผม แล้วก็ผู้ถือป้ายกลุ่มนะครับ นางสาวรัตนาพร
ธรรมอาภาสกุลค่ะ
ธรรมะ ครับโรงเรียนบ้านลานนะครับ
และนางสาวภูนพินภูลพรหมค่ะ
โรงเรียนบ้านข้าวสารครับ สำหรับผู้ถือธงกลุ่มนะครับ
นายเศรษฐชัยสายพรหมค่ะ
โรงเรียนบ้านข้าวสารครับ
ตามด้วยขบวนดรัมเมเยอร์นะคะ นางสาวปิยมาพรหัวชัย นางสาววรัตนากรรือชา นางสาวรินลยามานะสิน นางสาวพรทิพย์ชัยภูมี นางสาวทมนวันโคชชมพู นางสาวรัชดาพรบุญชม นางสาวเกตกนกสุพรรณราช นางสาวสุภารัตน์เชิญชม นางสาววัชราพรอ่อนชัย และนางสาววิสุดาคันที
สวยสดงดงามนะครับ
ผู้ถือพานพุ่ม นางพรนิดากาดลุน นายธัญวิทย์พันชัย พระบรมรูป นางสาวเนตรภาเรืองศรี นางสาว ขออภัยค่ะ นายสิริศักดิ์สุขใจค่ะ
ดรัมเมเยอร์ นางสาวสุทธิรักษ์ ปีนะกาตาโพ นางสาวอรไทยหันสามารถ นางสาวตนัชยาตาตัน นางสาวดลฤดีจอมศรี นางสาวนิตยาโภคาพานิช นางสาวอัญชลีดุมรส นางสาวสุธิดาภาหวัง นางสาวกนกพรทวีทรัพย์ นางสาวสุปราณีชินวงศ์พรหม นางสาวอัชราพรนันทสาร นางสาวธนพรพยุวงศ์ และนางสาวสุนัดดาวงลา
ครับเป็นขบวนที่2นะครับที่เคลื่อนเข้าสู่สนามของเรานะครับ คือกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนนนทองหายโศกนะครับ
นำทีมโดยท่านผอ.ประดิษฐ์กิ่งก้านนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านธาตุประชานุกูลประธานกลุ่มเครือข่ายค่ะ
ครับผมสำหรับกลุ่มนี้นะครับจะ สำหรับกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนนนทองหายโศกและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 นะครับ
คณะครูร่วมกันโบกธงชาตินะคะปลิว สวัยน่ารักมากๆเลยนะคะ กลุ่มนนทองหายโศก
และตามด้วยกลุ่มโรงเรียนมัธยมนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุดรธานี โรงเรียนภูพระบาท โรงเรียนหนองหัวคูปวงประชานุเคราะห์ และโรงเรียนจำปะมงวิทยาคารค่ะ
ครับสำหรับกลุ่มมัธยมนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 โรงเรียนนะครับ
ซึ่งก็จะมีขบวนนะคะ น้อมสดุดีพระแม่ไทยนะคะ
ครับผมขบวนที่ งดงามและสง่ามากนะครับ
มาในชุด
ครับ ก็จะเป็นศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพด้วยนะครับของ พระแม่ไทยของเรานะครับ ก็จะมีในเรื่องผ้าไทยนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่พระองค์ท่านนะครับได้ดูแลและก็ให้สืบสานไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไทยการจักสานนะครับ พระองค์ท่านก็เล็งเห็นนะครับถึงศิลปะนะครับ การ จักสานนะครับของแต่ละพื้นที่นะครับ แล้วก็พระองค์ท่านก็จะมีแต่ละภาคนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ ทางภาคอีสานเราจะเป็นการ
ใช่ค่ะ
เป็นผ้านะครับ
ผ้าไหมแพรวาอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับผม
ก็เป็นความงดงามนะคะ
ครับ
ของศิลปวัฒนธรรมของไทยเราที่พระแม่ของไทยนะคะ ได้ดำริ
ใช่ครับ ไว้นะครับให้กับลูกๆหลานๆนะครับ ได้ ชื่นชมนะครับ แล้วก็สืบทอดต่อยอดไว้นะครับ
ค่ะและตามด้วยดอกไม้พระราชทานนะคะ
ครับผม
เป็นขบวน และตามด้วยขบวนทัพนักกีฬาค่ะ
นักกีฬา ครับผม วันนี้มาใน เสื้อคลุมสีขาวนะครับ
สีน้ำเงินค่ะแล้วก็
ครับผม
สวมทับด้วยเสื้อนักกีฬาสีขาวนะคะ
ครับ
ดู ฮึกเหิมแข็งแกร่งมากเลยค่ะ
ครับ
คุณครูซ่าคะ
ครับผม แล้วก็ตามด้วยกลุ่มกูพระบาทครับ
ค่ะกลุ่มเครือข่ายถัดไปนะคะ กลุ่มเครือข่ายภูพระบาทนะคะ ผู้ถือป้ายคุณครูอนุชนาถสายพิน คทากรคุณครูณัฐวุฒิบุญรัตน์คุณครูสุพิชชาธรรมทอง และคุณครูปราริยาพิมพิสัย สวยงามมากๆเลยนะคะ ผู้ถือป้ายกลุ่มเครือข่าย คุณครูสุภกรแก้วกัญญา คุณครูวนิดาบุปผามาลา ผู้ถือพานพุ่มคุณครูจิรพงศ์กองแก้ว คุณครู มนปวีรังสีบวรวัฒน์ และผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ คุณครูก่อพงษ์บุระพวง คุณครูธนัชชาจันล้วน ผู้ถือธงกีฬากลุ่ม คุณครูวงวีระดวงมาลา ผู้ถือป้ายทัพนักกีฬา คุณครูธันวรัยบงแก้ว ประธานกลุ่มเครือข่าย นายวิทยาหงศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผักบุ้ง และเลขานุการกลุ่มเครือข่าย นางลักษณาสิริคำภูแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนกลางใหญ่นิ
ก็เป็นภาพน่ารักน่ารักของคุณครูเหมือนได้ย้อนไปนะคะ
ครับ
ไปตอนเด็กนะคะ
ครับผมเหมือนย้อนวัยนะครับ
อ๋อ เป็นข้าวจี่ยักษ์ใช่ไหมคะ ก้อนกลมๆเรื่องเลยอ๋อ
แล้วก็ ครับมีกระติบข้าวด้วยกระติบข้าวยักษ์ด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งคำขวัญประจำกลุ่มก็คือ อุทยานภูพระบาทขึ้นชื่อ เลื่องลือบ้านข้าวเม่า ทองคำขาวมีมานาน นมัสการถิ่นหลวงปู่เทศ รัตนมารีดีประวีค่ะ ตามด้วย ตามด้วย พานพุ่มและพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ และ พระมหาธาตุเจดีย์ค่ะ ผู้ถือธงชาติขออภัยค่ะ ผู้ถือธงกลุ่ม นายธนกิจโพธิราช ครูโรงเรียนบ้านหนองหัวคู ตามด้วยขบวนดรัมเมเยอร์นะคะ นายณัฐนนท์รักษาวงศ์นางสาวณัฐนิชาอุปโคตนางฐานิดาขิตตี นางสาวกนกวรรณราชโสม นางสาวชนนิสาวงจันลา นางสาวกมลชนกค้ำคูณ นางสาวปิยธิดาชาวดอน
ครับ
ว้าว เป็นสเต็ปเคารพประธานที่อลังการมากเลยนะคะ คุณครูซ่าคะ
ใช่ครับสำหรับมหาธาตุเจดีย์นะครับ ปีนี้มาในธีมสีเขียวนะครับ ครับตอนนี้กำลังโชว์ชุดดรัมเมเยอร์อยู่นะครับ สำหรับสีเขียวนะครับของกลุ่มมหาธาตุเจดีย์นะครับ
ชุดก็สวยงาม การแสดงก็อลังการนะคะ คุณครูซ่าคะ
ครับผมตอนนี้เป็นการแปรรูป ขบวนนะครับของดรัมเมเยอร์นะครับ
สวยงามมากค่ะ
ครับผมต้องชื่นชมนะครับ
ตามด้วยธงชาตินะคะ นายสราวุธนันทสารครูโรงเรียนบ้านนาศรี นำโดยประธานกลุ่มนะคะ นางสุภารัตน์สิรินธรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน คำบงเจริญสุขค่ะ และกลุ่มสุดท้ายที่กำลังเคลื่อนเข้าสู่สนามโรงเรียนบริบาล ผู้ถือป้ายกลุ่ม นางสาวฉัตรพันธ์พามี นายประพังกรปิตาสิงห์ ผู้ถือธงกลุ่ม นายปัญญาหัวชัย ตามด้วยขบวนดรัมเมเยอร์ นางสาวสุภพรแซ่ลิ้ม นางสาวจุฑารัตน์แก้วพล นางสาวจิราพรดุลบดี นางสาวปริศนาล่าฤทธิ์นางสาว ขออภัยค่ะ นางชนัทนันจันทแจ้ง ผู้ถือพานพุ่ม นางสาวชนนิพาแก้วกัน นายสันติชัยบุญชิต
ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ นางสาวจิรัชยาจันทวงศ์ นายศิวพงษ์พงษ์เสียงซา
และตามด้วยขบวนไว้อาลัยนะคะ ผู้ถือป้ายขบวน
นางสาวช่อประกายจันดา และนางสาวณัชนิดาลาดี ตามด้วยทัพนักกีฬาและสมาชิกจากคณะครูโรงเรียนบริบาลภูมิเขตนะคะ โรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิ โรงเรียนชุมชนบ้านแวง โรงเรียนบ้านภูดิน โรงเรียนบ้านนาลาย โรงเรียนบ้านนาคูน และวิทยาลัยการอาชีพบ้านผือ สกร โรงเรียนเอกชนรวมไปถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในตำบลบ้านผือและตำบลบ้านคอค่ะ
ครับผมและตอนนี้นะครับ ทุกกลุ่มเครือข่ายนะครับ ก็เดินทางมาถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ปิดท้ายขบวนด้วยวิทยาลัยการอาชีพบ้านผือนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ท่านประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง แขกผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีเกียรตินะคะที่ท่านกรุณาให้เกียรติกับสมาคมครูอำเภอบ้านผือดิฉันนางภารัตน์อินทนามผู้อำนวยการโรงเรียนบริบาลภูมิเขต ปฏิบัติหน้าที่นายกสมาคมครูอำเภอบ้านผือ ขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธี ที่ท่านได้กรุณาเสียสละเวลานะคะมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์วันครูประจำปี 2569 ซึ่งจัดมาเป็นครั้งที่ 70
เรียนท่านนายกสมาคมครูอำเภอบ้านผือ ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่านรองผู้บริหารสถานศึกษาในกลุ่ม อำเภอบ้านผือทุกท่านครับ และ แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับกับผมได้รับมอบหมายจากท่านธีรยุทธ์วิเศษ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4ให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬาสมาคมครูอำเภอบ้านผือประจำปีการศึกษา 2569
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญ เชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อ คราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอ คราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน กีฬากีฬาเป็นยา วิเศษ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ แก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตนเล่นกีฬาสากลตาลาลา รวมใจกีฬาวันครูบ้านผือราเปือนามกลุ่มลุ่มน้ำมงเชิมยงอยู่กลุ่มโนนทองหายโศกโยกซ้ายโยกขวาสาวหนุ่มกลุ่มมัธยมเชยชมชมเชยกลุ่มผู้พระบาทกลุ่มมหาธาตุเจดีย์พร้อมใจสืบสานกลุ่มบ้านผือสุดเท เจ้าภาพแสนดี ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหดอดทนว่องไวไม่ย่นระยอใคร กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ แก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตนเล่นกีฬาสากลตาลาลา รวมใจกีฬาวันครูบ้านผือราบือนามกลุ่มลุ่มน้ำมงเชิมยงอยู่กลุ่มโนนทองหายโศกโยกซ้ายโยกขวาสาวหนุ่มกลุ่มมัธยมเชยชมชมเชยกลุ่มผู้พระบาทกลุ่มมหาธาตุเจดีย์พร้อมใจสืบสานกลุ่มบ้านผือสุดเท เจ้าภาพแสนดี